หวยได้มึงคิดว่ากองสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเจ๊งไหม เจ๊งไม่เหลือหรอกมันจะเหลืออะไรเพราะฉะนั้นเลิกปัญญาอ่อนสักทีกับเรื่องหวย มันไม่สามารถทำให้ใครรวยได้ มันมีแต่ทำให้เราล่มจมล้มเหลวอย่าไปหวังอยากถูกรางวัลที่หนึ่งถ้าเราเคยทำโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญมา ไม่ขวนขวายเลยวันหนึ่งต้องได้เงินนั้นไม่ต้องกังวลเราจำไว้เราทำอะไรไว้เราต้องยืนยันชัดเจนว่า กรรมคือการกระทำถ้าเรากระทำไว้ต้องได้รับไหมต้องได้รับถ้าเราเคยทำกรรมในการถูกรางวัลที่หนึ่งมายังไงมันก็ต้องได้รับจำนวนเงินนี้ไม่มีทางหนีผลของการกระทำจะดีจะเลวมันต้องรับทั้งคู่อย่าคิดว่าเฮ้ยเราทำกรรมเลวต้องได้รับแต่กรรมดีเอากรรมดีมันก็ต้องได้รับสิมันต้องได้รับด้วยกันทั้งคู่ดังนั้นให้เชื่อมั่นในกรรมคือการกระทำถ้าไม่เคยทำมารับได้ไหม รับไม่ได้ถ้าเคยทำมาต้องได้รับไหมยังไงก็ต้องได้รับอย่าไปกังวลอาจารย์ถ้าไม่ซื้อแล้วมันจะไม่ถูกไม่ต้องกังวลแม้ไม่ซื้อถ้าวันหนึ่งมันจะได้ยังไงมันก็ได้โภคทรัพย์เราสะสมมาแล้วมันไม่มีทางหนีจากเราได้เพราะอาจารย์ย้ำเสมอว่าอะไรกรรมคือการกระทำใครกระทำกรรมใดไว้เราต้องเป็นผู้รับผลของการกระทำนั้นทั้งการกระทำดีและการกระทำชั่วต้องได้รับทั้งคู่ ดังนั้นให้เชื่อมั่นไม่ต้องไปกังวลกังวลกับสิ่งใดไม่ต้องไปอ้อนวอนร้องขออะไรเสียเวลาเพราะขอให้ตายมันก็ไม่ได้ที่เราถูกนั่นเรียกว่าโภคทรัพย์เก่าเราเคยทำมา ถ้ามันไม่ถูกนั่นก็เรียกว่าเหตุปัจจัยที่เคยไม่ได้ทำมาดังนั้นให้เชื่อมั่นในกรรมแล้วเราจะทุกข์ลงน้อยมากเลยไม่ต้องมานั่งลุ้นเลขทุกงวดไม่ต้องมานั่งลุ้นเลขทุกเดือนสุดท้ายแล้วเราจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากเลยไม่ต้องไปกังวลเมื่อก่อนอาจารย์ก็กังวลอย่างเงี้ยทุกวันนี้อาจารย์ไม่ต้องกังวลเพราะอะไรอาจารย์ยอมรับกรรมว่าถ้าวันหนึ่งอาจารย์ทำมาเดี๋ยวอาจารย์จะได้เงินอาจารย์ได้ไม่ต้องไปลุ้นหวย เวลาอาจารย์จะได้นะอย่าง ล่าสุดอาจารย์ซื้อที่ดินอย่างเงี้ย ถ้าอาจารย์ทำโภคทรัพย์ในการถมที่ดินของตัวเองมานะซึ่งที่ดินที่อาจารย์ซื้อมาเป็นบ่อ เวลาถมที่เนี่ยมันต้องใช้เงินเป็นล้าน อาจารย์ทำโภคทรัพย์ของตัวเองมาถ้าอาจารย์ทำมาอาจารย์เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวมีคนมาช่วย เชื่อไหมอาจารย์ยังไม่ได้ซื้อเลยนะแค่พูดมีคนมาช่วยอาจารย์แล้วนะ หลักล้านแล้วด้วย น่าจะถมโดยที่อาจารย์ออกเองไม่กี่บาทด้วยซ้ำ เพราะถ้าอาจารย์ทำโภคทรัพย์มานะยังไงมันก็ได้ไม่ต้องไปวิ่งเต้นไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรเลยแต่ถ้ามันจะไม่ได้นะวิ่งเต้นดิ้นรนให้ตายมันก็ไม่มีทางได้เพราะอะไรเราไม่เคยทำมา ให้เชื่อมั่นในการกระทำหลีกเลี่ยงไม่ได้หนีไม่พ้นอยากได้สร้างเหตุในปัจจุบันแล้วผลของวิบากกรรมเก่าเนี่ยทั้งดีและทั้งไม่ดีมันจะวิ่งส่งผลมาไม่อยากให้วิบากกรรมเก่าในทางที่ไม่ดีมาส่งผลกับเราอย่าไปสร้างเหตุไม่ดีในปัจจุบันในการไปดึงเอากรรมเก่ามาส่งผลร่วมด้วย แต่อยากได้รับผลกรรมดีในปัจจุบันสร้างเหตุปัจจัยกรรมดีในปัจจุบันเดี๋ยวมันจะดึงเอากรรมเก่าในอดีตเนี่ยมาส่งผลในปัจจุบันด้วย เรารู้ไหมไอ้เรื่องความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิตของอาจารย์เนี่ย มันไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตอาจารย์เลย เพราะอาจารย์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเลยจนวันหนึ่งอาจารย์เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองแล้วปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าแบบตรงไปตรงมานะมันเปลี่ยนหมดเลยทุกอย่างที่อาจารย์ไม่เคยได้ทุกวันนี้อาจารย์ได้ทุกอย่างที่ตัวเองอยากได้ และไม่เคยได้มาก่อนในชีวิตมาได้ในปัจจุบันขณะตอนที่อาจารย์เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงการกระทำตัวเองตามหลักคำสอนและเข้าใจตามหลักคำสอนแบบที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยจนในที่สุดอาจารย์ได้ทุกอย่างหมดเลยตามที่ตัวเองตั้งใจ ดังนั้นถ้าเราทำตามแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองตามหลักคำสอนไม่มีอะไรเลยที่เราอยากได้แล้วมันจะไม่ได้ แม้มันจะไม่ได้เราจะปล่อยวางใจเป็นกลางว่าถ้าเราทำไว้มันย่อมได้รับถ้าไม่ทำไว้มันย่อมไม่ได้รับดังนั้นเราจะไม่ทุกข์ทำไมไม่ได้ทำไมไม่ได้เราจะมีแต่เออแสดงว่าเราไม่ได้ทำมางั้นปล่อยมันไปก็แล้วกันอันนี้ไม่ใช่ของเรามันต้องสูญเสียจากเราไปอันนี้สามีภรรยาเราเขาเดินจากชีวิตเราไปแสดงว่าเขาทำโภคทรัพย์กับเรามาแค่นี้จึงเจอกันได้แค่นี้จบกันแค่นี้ก็จบกันไปเพราะเขาไม่ใช่ของเราเราก็ปล่อยเขาเดินออกจากชีวิตเราไปถ้าเราวางใจเป็นกลางแบบนี้ได้เราจะไม่ทุกข์ร้อนกับอะไรเลยเมื่อเราไม่ทุกข์ร้อนกับสิ่งใดเลยใจเราจะเป็นสุขเมื่อใจเราเป็นสุขจะดึงดูดเฉพาะสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขเท่านั้นแต่ถ้าใจเราเป็นทุกข์มันจะดึงเฉพาะสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ร้อนเท่านั้นเข้ามา ถ้าย่อมเข้ากันได้ดีด้วยความเป็นธาตุ ของที่มันเหมือนกันมันจะดึงดูดกันถ้าเราสร้างแต่เรื่องดีๆเรื่องดีๆมันจะช่วยกันดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาหาเราถ้าเราคิดแต่เรื่องชั่วๆเรื่องแย่ๆเรื่องชั่วๆเรื่องแย่ๆมันจะวิ่งเข้ามาหาเราเป็นประจำที่เขาเรียกว่ามันซ้ำอ่ะเวลาเราคิดเรื่องไม่ดีอ่ะ เศร้าเรื่องนึงทุกเรื่องนึงเดี๋ยวอีกเรื่องนึงมันจะดึงมาเป็นแหเลยมันจะดึงมาเต็มไปหมดเลยเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอ่ะเรื่องนี้ยังแก้ไม่ได้ความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกอีกแล้วทุกข์แล้วทุกข์อีกไม่จบไม่สิ้นนั่นแหละเพราะในใจเรามันทุกข์ร้อนมันจะดึงเอาเรื่องที่ไม่ดีอ่ะเข้ามาส่งผลกับชีวิตเราก่อนเพราะอะไร ในเวลานั้นเราสร้างน้ำหนักของความทุกข์ในใจหนักกว่ากุศล เมื่อเราสร้างน้ำหนักในใจฝั่งไหนหนักกว่าเดี๋ยวเรื่องหนักๆจะวิ่งเข้ามาแต่ถ้าเราเราสร้างน้ำหนักตัวไหนในใจที่มีน้ำหนักมากกว่าเช่นเรื่องดีๆมีน้ำหนักในใจเรามากกว่าคือมีความสุขมันจะมีแต่เรื่องสุขๆเข้ามาตลอดเวลา ถ้าเราทำใจปีติยินดีในใจตลอดเวลายอมรับทุกอย่างได้หมดนะชีวิตเราทุกอย่างมันจะมันจะสบายไปหมดมันจะสบายใจไปหมดทุกอย่างมันจะดีไปหมดแต่ถ้าเราสร้างความหนักในใจเราให้เป็นความทุกข์ร้อนในชีวิตเราจะมีแต่เรื่องทุกข์ร้อนเต็มไปหมด สร้างให้ดีนะมโนกรรมให้ผลหนักที่สุดใจเราหนักเอียงฝั่งไหนเดี๋ยวเตรียมตัวผลเรื่องไม่ดีเรื่องเรื่องนั้นๆมันจะวิ่งเข้ามา สร้างความหนักเอียงฝ่ายไม่ดีเรื่องไม่ดีจะเข้ามาสร้างความหนักเอียงฝ่ายดีเรื่องดีจะเข้ามาสร้างความหนักเอียงในใจทั้งดีและไม่ดีมันจะเข้ามาสลับฟันปลากันเลยดีแป๊บเดียวไม่ดีอีกแล้วดีกำลังขึ้นขึ้นลงอีกแล้วเพราะอะไรมันสร้างน้ำหนักไม่มากพอและไม่ต่อเนื่องเพียงพอ ตั้งสตินะเอออยู่กับปัจจุบันเยอะๆ พิจารณาแบบนี้บ่อยๆนะว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมันเป็นเหตุเป็นผลหรือเปล่า ถ้าเราพิจารณาแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆแล้วเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงการกระทำของตัวเองเรารอรับความสุขได้เลยหนีไม่พ้นอาจารย์ทดลองกับตนเองมาจนเป็นแบบอย่างให้กับทุกคนได้อาจารย์อยากได้อะไรได้อาจารย์อยากมีอะไรมีอาจารย์อยากทำอะไรทำแล้วปล่อยวาง เราเชื่อไหมตอนที่เอาผ่านอาจารย์ไม่ได้นะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่มีคนบอกว่าเดี๋ยวจะเอาผ่านให้อาจารย์ใช้ฟรีจนกว่าจะจะไปบวช แล้ววันหนึ่งเขาก็หายไปเพราะโดนดราม่าทางสังคมว่ามีคนมาใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์แล้วก็ขุดคุยประวัติจนเขาเดินออกจากชีวิตอาจารย์ไปทุกวันนี้ มีคนมาเรียกร้องอยากจะจ่ายค่าเช่ารถให้อาจารย์เต็มไปหมดเลยอย่างอาจารย์อาจารย์เดี๋ยวจะจ่ายค่ารถค่าเช่ารถให้อาจารย์เองนะอาจารย์ไม่ต้องจ่ายแต่ละคนวิ่งเต้นเข้ามาโดยที่อาจารย์ไม่ต้องขวนขวายอะไรเลยมันวิ่งเข้ามาของมันเองตามเหตุตามปัจจัยถ้าเราจะได้ยังไงมันก็ได้ ให้เราเชื่อมั่นอาจารย์อยากได้บ้านน็อกดาวน์มีคนมอบบ้านน็อกดาวน์ให้อาจารย์ฟรีหลังหนึ่งหลังละสามแสนห้าเป็นไม้สักทั้งหลังอาจารย์อยากได้ที่ดินประเมินที่ดินราคาอาจารย์นึกคิดในใจนะประเมินที่ดินราคา นะ ตารางวาละ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ไร่หนึ่งเกือบสามล้านไร่หนึ่งสามล้านประมาณตีไปสามล้านเลยก็ได้ รวมค่าโอนค่าอะไรหรือไม่ถึงอาตีให้สองล้านห้าแบบบางๆเลยแต่เขาขายให้อาจารย์เกือบสองไร่ราคาแค่หกแสน เพราะเขาเป็น เอฟ ซี อาจารย์แล้วก็เห็นว่าอาจารย์ทำประโยชน์ให้พระศาสนาเลยอยากช่วยสนับสนุนที่ดินเนี้ยให้คนเนี่ยไปได้ยินได้ฟังความจริงของพระพุทธเจ้าได้มากขึ้นเราดูนะ และอาจารย์น่ะตั้งไว้ในใจว่าอาจารย์น่ะจะอยากซื้อแค่ห้าแสนซึ่งในใจนะใครก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้คนแรกที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้คือใครรู้ไหมคนที่มาประเมินที่ดินให้อาจารย์คนแรกเขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้พ่ออาจารย์ก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้พ่ออาจารย์ก็คุยกับเรื่องที่ดินทุกคนบอกว่าอย่างน้อยมันมีสามล้านแน่นอนถ้าขายแม้เป็นที่บอกก็ตามยังไงก็ต้องมีสามล้านตัดใจเลยไปสร้างบ้านดีกว่า อาจารย์ไม่เชื่อใครเลยอาจารย์เชื่อมั่นในอินทรีย์บารมีของตนอาจารย์เชื่อมั่นในธรรมพระพุทธเจ้าเรายื่นไปไม่เป็นไรเขาจะขายไม่ขายไม่เป็นไรเราวางใจเป็นกลางเต็มที่ก็แค่ไม่ได้เราไม่ต้องไปทุกข์ร้อนกับมันอาจารย์วางใจเป็นกลางถ้าเราปฏิบัติตามคำสอนถ้าที่ดินนี้จะเป็นของอาจารย์อาจารย์ต้องได้ อาจารย์บอกว่าแอดมินไปยื่น โทรไปคุยเลยยื่นให้เขาเสนออาจารย์คุยกับเขาก่อนเขาก็ยินดีอาจารย์บอกว่าอาจารย์อยากจะขายอาจารย์อยากจะได้ราคาเท่าไหร่ยื่นราคามาเลย อาจารย์ก็ยื่นไปในใจตัวเองอยู่แล้วที่มีห้าแสนบาทเขาต่อรองอาจารย์แค่แสนเดียวขออีกแสนนึงแล้วกันโอนให้ภาษีให้ รัดรางวัดให้ฟรีทั้งหมดอาจารย์ไม่ต้องจ่ายแต่ขอเพิ่มอีกแสนเดียวเพราะเขามีพี่ป่วยติดเตียงแต่ในส่วนของที่ดินส่วนครับเพราะเขามีที่มอทั้งหมดห้าคนแล้วในพื้นที่มันมีทั้งหมดห้าคนเขาบอกว่าส่วนของเขาเขาให้ฟรีส่วนของพี่น้องเขาเนี่ยยกให้เขาไป อาจารย์ก็บอกว่าได้ บวกลบไม่เกินแสนอาจารย์วางไว้ในใจปรากฏไม่เกินแสนหนึ่งจริงๆหกแสนบาทอาจารย์ได้ที่ดินมูลค่ากว่าเกือบหกล้านบาท ที่ดินหนองจอกแพงมากนะที่ดินบ้านอาจารย์นะ ที่เขาซื้อกันล่าสุดเนี่ย ยังไม่ถมดินงานละล้านสอง งานละนะหนึ่งล้านสองแสนบาทถ้าถมที่คูณเข้าไปตามจำนวนที่ดินได้เลยว่าต้องใช้รถกี่คันคำนวณเข้าไปว่ากี่ล้านที่หนองจอกแพงมากปัจจุบันโคตรแพง แต่อาจารย์ซื้อได้ราคาหกแสนต่อให้อาจารย์ถมสองล้านคุ้มไหม คุ้มเกือบสองไร่อ่ะมันจะไม่คุ้มได้ไงสองไร่นี่ขายหกล้านได้เลยนะแล้วอาจารย์ถมที่ไปเกือบสองไร่อ่ะ ถ้าถมที่สองล้านยังไงก็คุ้มได้กำไรอีกสามล้านสบายๆถูกต้องป่ะถ้าขายจริงๆสบายเหลือเฟือแต่เราไม่ได้ขายเราเอาไปทำประโยชน์เห็นป่ะถ้าเราทำธาตุที่เกิดขึ้นในใจให้เป็นกุศลตลอดเวลาแล้วเริ่มต้นในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอด ชีวิตความสุขจะง่ายทุกอย่างจะดีขึ้นหมดทำไปเถอะความดีทำไปเถอะคำสอนพระเจ้าเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเถอะอย่าไปจมอยู่กับสันดานเดิมๆอย่าไปทำสันดานเดิมๆพยายามฝึกเปลี่ยนตัวเองถ้าทำสันดานเดิมๆชีวิตไม่มีโอกาสเปลี่ยนเพราะอะไรก็ทำแบบเดิมผลมันก็ย่อมออกมาแบบเดิมแต่ถ้าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ผลของการเปลี่ยนแปลงนั้นย่อมดีขึ้นกว่าเดิม จำไว้ให้แม่นเชื่อมั่นในกรรมเชื่อมั่นในการกระทำว่าเรากระทำแบบไหนต้องได้เชื่อมั่นในคำสอนอย่าหวั่นไหวต่อคำสอนของพระองค์ การทำงานของ ของใส่ การทำของใส่คนมีจริงไหม มันไม่มีอะนะอันนี้เพ้อเจ้อ มนต์ดำมนต์ขาวมีจริงไหมอันนี้ก็เพ้อเจ้อเหมือนกัน ถ้ามันมีเรื่องการทำของใส่จริงนะประเทศเราทั้งประเทศมึงโดนเขมรทำใส่เรียบร้อยแล้ว มึงไม่ต้องไปซื้อขีปนาวุธยิงกันหรอกมึงไม่เอารถถังมายิงกันมันทำของใส่มึงเรียบร้อยแล้ว เออป่านนี้มึงคลั่งกันทั้งประเทศแล้ว ใช่หรือเปล่าถูกต้องไหมถ้ามันทำได้จริงอ่ะป่านนี้มันทำเราทั้งประเทศแล้วแต่มันทำไม่ได้จริงไงมันเลยยื้อกันไปยื้อกันมาด่ากันไปด่ากันมานี่ไง ถ้ามันทำได้จริงมันไม่ปล่อยเราไว้หรอกเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องเพ้อเจ้ออย่าไปสนใจ หลักการปฏิบัติให้รู้ว่าทุกข์และต้องทุกข์อันนี้สอนไปแล้วเนาะน่าจะถามซ้ำตายแล้วไปอยู่ที่ไหนห้าคติที่ไป นรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาห้าคติที่ไปของสัตว์เมื่อตาย คนที่ตายอายุอย่างน้อยเขาจะได้ไปเกิดใหม่อีกไหมทุกคนต้องเกิด ในห้าที่ไงอย่างที่บอกยังไงก็ต้องเกิดแต่ไปเกิดตรงไหนมันอีกเรื่องหนึ่งนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาทุกคนตายแล้วเกิดทันที แต่อยู่ที่ว่าจะไปเกิดตรงไหนในห้าที่นี้ ในห้าที่นี้ยังไงก็ต้องเกิดตายแล้วเกิดทันทีตายปุ๊บเกิดปั๊บไม่มีไปล่องไปลอยไปล่องไปลอยก็ต้องมีอัตภาพในห้าไหนในห้าอันนี้ไปเกิดตรงไหนแล้วถึงไปล่องลอยได้เพราะฉะนั้นไปรอไม่มีนะไปรอก็ต้องได้อัตภาพในห้าอย่างนี้ว่าได้อะไรเพราะฉะนั้นไม่มีนะเกิดแล้วไปล่องลอยอะไรไม่มี การทำสมาธิให้จิตนิ่งอันนี้ตอบไปแล้ว การทำสมาธิลมหายใจเข้าออกดิฉันจะทำได้นิ่งเพียงห้านาทีเท่านั้นแต่หลังจากนั้นจะรู้สึกปวดขาถ้าทำไม่ได้แล้วมันมีปัญหากับขามากนั่งเก้าอี้ เพื่อให้ตัวเองเจริญสติได้มากขึ้นอย่าไปเอาเพียงการปวดขามาเป็นเหตุปัจจัยในการเจริญสติเพราะเราฝึกที่จิตไม่ได้ฝึกที่กาย กายมันปวดอย่าไปทนมันมากต้องฝึกที่จิตดังนั้นไปอดทนที่จิตคืออย่าให้อกุศลมันเกิดขึ้นต้องรีบทิ้งให้เร็วต้องรีบทิ้งให้ไว เวลาทำบุญกรวดน้ำ เรากรวดด้วยปากเปล่าไม่ใช่น้ำคนตายจะได้บุญกุศลด้วยได้อยู่แล้ว เราจำไว้การอุทิศบุญสำเร็จโดยเจตนา เจตนาจะทำบุญถ้าทำแล้วคือจบแล้วไม่เกี่ยวกับการกรวดน้ำยังไงเขาก็ได้รับแล้วเพราะเรามีเจตนาจะอุทิศให้ เราอย่าไปเข้าใจผิดคิดว่าการกรวดน้ำเนี่ยเกี่ยวข้องกับการได้บุญของคนที่คนที่ตายไปแล้วนะไม่มีในคำสอนพระพุทธเจ้านะไม่มีไปหาด้วยเลยในสมัยพุทธกาลมีคนเนี่ยมาขอญาติของกษัตริย์คนหนึ่งเนี่ยมาขอบุญกุศลแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าเปรตมาขอส่วนบุญเขาเลยอุทิศบุญแต่การอุทิศบุญเนี่ยอุทิศไปแล้วการเทน้ำเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเองแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกไว้นะว่าการเทน้ำนี่เป็นการอุทิศเขาเทของเขาเองพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนด้วย ไม่ได้เป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าสอนเลยใครจะบอกพระพุทธเจ้าสอนไม่มีแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้คัดค้าน ถ้าพูดต้องพูดอย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้คัดค้านเรื่องการกรวดน้ำนั่นหมายความว่าถ้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าเป็นกุศลพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ปฏิเสธทุกคนสามารถทำได้แต่อย่าไปตีลวนคิดว่าการจะได้บุญต้องกรวดน้ำการอุทิศบุญต้องกรวดน้ำอันนี้ผิดจากหลักคำสอนไม่เกี่ยวเลยเพราะฉะนั้นกรวดก็ได้ไม่กรวดก็ได้ใครอยากทำก็ทำใครไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำไม่ผิดอะไรเลยได้บุญไปเรียบร้อยแล้วจากเจตนา ดังนั้นเจตนาเราตั้งว่าการใส่บาตรเพื่ออุทิศบุญให้กับคนตายได้ใส่หรือยังถ้าได้ใส่แล้วนั่นแหละถึงเรียบร้อยแล้วเพราะอะไรเจตนาเราคือใส่บาตรเพื่ออุทิศให้กับคนตายก็ได้ใส่แล้วก็แสดงว่าสำเร็จตามเจตนาเรียบร้อยแล้วนั่นแหละผลผลบุญได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเขาไปเกิดเป็นเปรตเขาย่อมได้รับเรียบร้อยแล้วดังนั้นไม่ต้องไปกังวลเลย ถ้าเราเอาน้ำมาเป็นประเด็นนะ อย่างนี้คนที่อยู่ทะเลทรายมันก็ไม่ต้องอุทิศให้กับคนที่ตายเลยเพราะไม่มีน้ำกรวดน้ำแค่น้ำจะกินยังยากเลยมัวแต่เอาน้ำไปกรวดอยู่เห็นป่ะ ดังนั้นธรรมชาติของมันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยทุกอย่างอยู่ที่เจตนา อืมอันนี้สอนกันหมดแล้วเนาะ